สนับสนุนโดย Intel NVIDIA Thermaltake TTE Sport และ GIGABYTE
วันนี้เรามีสินค้านะครับจากทาง GIGABYTE นะครับ โดย NVIDIA ตัวใหม่ที่มีการเปิดตัวไปนะครับ ตัวนี้ฮะเขาเปิดตัวในรุ่นของ GT 740 ก็คือ 700 Series นั่นเองนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมถือตัวการ์ดเลยนะครับ เพราะปกติจะมีกล่องมาก่อน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว demo ครับ ก็คือทาง NVIDIA ส่งมาให้เลยนะครับ ในแบรนด์ของทาง GIGABYTE นะฮะส่งมาเป็นแบบตัว demo ก็คือจะไม่มีกล่องยังไม่มีแพ็กเกจใดๆนะฮะ ก็ที่มีการเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับ เป็นในรุ่นของ GTX 750 แล้วก็ 750 Ti นั่นเอง แต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่เล็กลงมาก็คือเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ Extreme ก็คือ GT เป็นในรุ่นของ GT 740 นะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์นะครับของ sink แล้วก็ รูปร่างหน้าตากันนิดหน่อยนะฮะ แล้ววันนี้เราจะไปทดสอบเกมกันนะครับ2เกมด้วยกันก็คือเกม Battlefield กับเกม Watch Dogs นั่นเองนะฮะว่าการใช้งานในส่วนของ 2 เกมนี้ในการเล่นเกมจะเป็นยังไงนะฮะโอเค เรามาดูตัวสินค้าก่อน นี่ฮะตัว sink จะมาเป็นแบบเหมือนมีปีกนะ คล้ายๆแบทแมนเลย ตรงกลางก็จะเป็นพัดลมนะครับ1ตัวพร้อมโลโก้ Gigabyte อยู่ตรงกลางนะฮะ ก็ประมาณนี้ตัว sink จะเป็นพลาสติกนะครับนี่ ทีนี้ เรามาดูตัวระบายความร้อนตัว sink ข้างใน จะเป็นอลูมิเนียมครับ ทั้งแท่งเลยต้องบอกว่าเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะฮะ ก็จะยึดไว้รอบด้านอย่างนี้นะฮะ นี่ ตรงกลางก็จะมีเล่นลายเป็นสีน้ำเงินอยู่ นะครับ นี่ เป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะฮะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ ไฟเขาจะต่อไฟเลี้ยงนะครับ ในรุ่น GT นะจะต่อไฟเลี้ยง 6 พิน 1 หัวนะครับ นี่ ตัว PCB เนี่ย จะมาแบบเล็กๆเลยสั้นๆนะครับ คือการ์ดสมัยนี้เนี่ย ในรุ่นตั้งแต่ 600 ซีรีส์จน 700 ซีรีส์เนี่ย คือการใช้งานของกระแสไฟก็น้อยลงนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่นะฮะ ก็จะเล็กๆประมาณนี้ พื้นหลังครับของ PCB ก็จะเป็นสีฟ้านะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล็กๆประมาณนี้นะฮะ เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อออกจอกัน จะมี 4 พอร์ตมาให้นะครับ ก็จะมีตัว VGA นะครับ นะแล้วก็ HDMI 1 หัวเป็นแบบ Gold Plate ด้วยสีทองนะครับ แล้วก็ DVI 2 พอร์ตนะครับ นี่ และตัวนี้เนี่ย แน่นอนว่าเป็นการ์ดในรุ่นใหม่ๆ ก็ต้องรองรับระดับ 4K นะฮะ ความละเอียดสูงนะครับ ก็ในเรื่องของจอที่จะต่อ 4K ก็รอกันอีกนิดนึงนะฮะ การ์ดมาแล้ว จริงๆมาแล้วล่ะ แต่ว่าราคาจอค่อนข้างจะสูงนะฮะ ส่วนตรงนี้ฮะก็เป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อ PCI Express นั่นเองนะฮะ ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีการเชื่อมต่อ SLI นี่จะไม่มีนะ แต่ก็เป็นต่อแค่ไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ ก็เสียบใช้งานต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเท่านั้นเอง ในเรื่องของหน้าตาของตัวการ์ดเนี่ยเราดูกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมกันนะฮะ โดย System ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เป็นเซตของทาง Thermaltake แล้วก็ GIGABYTE แล้วก็ Intel นะครับที่มีการ support ให้ทาง CompleteTV นะครับ แน่นอนละเล่นเกมเราก็ต้องมีส่วนของ Gaming Gear นี่ฮะจากทาง TTE Sport นะครับ ก็มีมาให้เซตหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยสเปคก่อน ตัว CPU เราใช้เป็น Core i7 4770K ส่วน Motherboard เนี่ยจะใช้เป็นตัว GIGABYTE นะครับ Z97X Gaming 3 นะครับ ก็เป็นรุ่นของ Gaming แล้วก็เอามาเล่นเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่การ์ดแล้วทดสอบการเล่นเกมกันนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกม Watch Dogs กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัว option เนี่ยเราจะตั้งค่าอะไรบ้าง ตัว Display นะครับก็จะเป็น 1920 x 1080 นะครับ ขนาดของหน้าจอแล้วก็เป็นแบบ Full Screen นะครับ VSync Off White นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นการปรับตั้งค่า Texture ตัวนี้เราปรับไว้ที่ CX MSAA นะครับ ตัวการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อกี้ลองทดสอบการปรับในส่วน Quality แล้ว Quality ของเราปรับ Ultra ปุ๊บ ต้องบอกว่าดูจะเริ่มรู้เลยว่าหน่วงๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูแบบ Ultra กัน เดี๋ยวเราจะเล่นฉากเดิมนะครับ แต่เปรียบเทียบหลายๆ Quality นะครับ ในเรื่องของความละเอียด ตอนนี้เป็นแบบ Ultra Frame Rate เนี่ยอยู่ที่ 13 เอาเป็นว่าไม่ขอพูดอะไรมาก เล่นไม่ได้นะครับ คือจะกระตุกเลย รู้สึกเลยว่าเนี่ยเหวี่ยงไปกระตุกนะครับ ก็เราขอข้ามเป็นระดับ High แล้วกันนะ ก็เหมือนเดิมครับ Option นะครับ แล้วก็มา Graphic Quality นะครับ เราลองลดเป็น High ดูนะครับ โอเค เซตปุ๊บนะฮะ อันนี้พอมาระดับ High มันเล่นง่ายกว่าเดิมนะ แต่ว่าค่า frame rate เนี่ยสังเกตไหมว่าสูงขึ้นมาแค่นิดหน่อยเอง แต่รู้สึกว่าเล่นได้แบบไม่หน่วงแบบเมื่อกี้นะครับ แต่เอาเข้าจริงโดนจับได้แล้ว <laughs> เอาเข้าจริงเล่นไม่ได้หรอกครับ ตายแล้ว คือรู้สึกว่ามันกระตุกเลยว่าเล่นไม่ได้นะครับ ระดับ High นี้เราตัดทิ้งก่อน <laughs> เดี๋ยวเราลดลงไปในเรื่องของ Medium อีกทีหนึ่ง Medium มันมี low และ very low เลยนะเนี่ย อ๋อ custom นะฮะ ก็เป็น medium นะครับ เดี๋ยวเราปรับแบบ medium ลองดู medium ต้องไหวหน่อยนะ ค่า frame rate ก็ 19 นะตอนนี้ ขึ้นมา 20 หน่อยๆ ก็พอไหวนะ แต่ถ้าเอาความ smooth สมดุลก็ ยังรู้สึกว่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน โดนลุมแล้วอะ ไอตัวโหดนี่ยิงธรรมดาไม่ได้นะ <laughs> มันมีเกาะอยู่ รู้สึกว่าโอเคครับเล่นได้แต่ว่าไม่ถือว่าเสถียรมากนะครับ เนี่ยฮะพอออกมาที่จากบู๊เมื่อกี้นะฮะมีการบู๊ทำให้เราเล่นลำบากแต่ตอนนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรก็เล่นได้ดี เอาละ ในฉากเดิมนี่แหละที่กำลังบู๊อยู่เดี๋ยวเราลอง ลดมาเป็นแบบโลดูนะครับ เอาละโลแล้ว โลหมดเลย โลเล่นได้นะครับนี่แต่ว่า <laughs> มีนิดนึงที่ยังหน่วงๆ ก็แน่นอนละครับเป็นการระดับล่างอย่างนี้ เอางี้เดี๋ยวเราลองไปลดอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนของการลบรอยหยักนะครับให้มันปิดการใช้งานเลย นี่ ดูซิว่าค่า frame rate จะขึ้นและเล่นได้ลื่นไหม ลื่นเลยครับเห็นไหมฮะ <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ ซีเรียสอะไรมากในเรื่องของการลบรอยหยักนะครับและเน้นแบบอยากเล่นเอา feel จริงๆอ่ะก็ ผมว่าโอเคอยู่นะ ยิงไม่เข้าเลยยังไงก็ยิงไม่เข้า อ่ะลอง medium นะครับ medium เล่นได้ครับรู้สึกว่าคล่องขึ้นเยอะนะฮะและเล่นง่ายขึ้นเยอะ อูเลย ก็ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยสรุปง่ายๆก็ เล่นแบบ ต้องยิงหัวที เล่นแบบมีเดียมเล่นได้ครับแล้วก็ในเรื่องของการลดรอยหยักเราปิดมันซะนะครับก็ถือว่าเล่นได้ไม่กระตุก ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลย เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในเกม Battlefield แล้วนะครับกับ 740 นะครับ GT 740 ตัวนี้เนี่ย เรามาเปิดในส่วนของความละเอียด แบบ Ultra นะครับก็เป็น Ultra ทั้งหมดเลยเมื่อกี้ลองเล่นมานิดนึงนะครับรู้สึกว่า เล่นไม่ได้ สะบัดเมาส์แล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่ให้ดู ค่า frame rate อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20 นะ นี่ รู้สึกว่าเล่นไม่โอเคอะนะครับ เดี๋ยว เราลองลดลงอีกนิดนึงไหม เดี๋ยวเราไปลดลงแบบ ให้มันต่ำลงมาอีกหน่อยดีกว่า พอรู้สึกว่าเล่นไม่ได้เลย <laughs> นะ นี่เรามาแบบไฮ โอเค ก็ยังโอเคก็ยังเล่นได้นะแบบไฮเนี่ยอะ สะบัดให้ดูแต่ความ smooth อาจจะไม่ค่อยมีนะ นี่ก็ตายยากตายเย็นนี่ แบบไฮเล่นได้นะเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ลื่นอะไรมากมายนะครับ ดูดิ ผมเองให้ดูอันนี้ผมใช้ เมาส์แบบช้าๆนะ จะมีอาการหน่วงนิดนึงนะครับไม่ได้ ลื่นมากมาย อ่ะเดี๋ยวอันนี้มันแค่บูแค่นิดเดียวเดี๋ยวฉากต่อไปเนี่ยมันจะบูมากกว่านี้เดี๋ยวเราลองลดเผื่อไว้ก่อนเลยดีกว่า นะครับ เพราะแน่นอนแหละว่ามันเล่นได้แต่ว่าไม่ค่อยโอเคนักเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เราลดมาเป็นมีเดียมนะครับ โอเคขึ้นเยอะเลยนี่ ยิงล้อยิงล้อยิงไม่ได้ เอาละเพื่อนไปละ วิ่งที่วิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง นี่ฮะ เราปรับแบบมีเดียมค่า frame rate เมื่อกี้ที่ยังไม่มีการปะทะหรืออะไรนะฮะแค่วิ่งปกติวิ่ง50 ปลายๆเลย นะครับ แล้วเรามาลองบู๊กันดีกว่าว่า medium จะบู๊ได้ระดับไหนนะฮะ ให้เพื่อนยิง เราก็ยิงด้วย ยิงไม่โดนเลย ช้าอยู่ใหญ่ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวมันจะมาทางนี้ใช่ไหม ห้าวมาก ก็ถือว่าเล่นได้สบายเลยนะ ระดับนี้ ง่ายๆเลยแหละ เดี๋ยวเราลองลดอีกนิดนึงไหม เพื่อนยังไม่มากันระหว่างนี้เราลดเป็นระดับ Low แล้วกัน นะ แต่ตัว auto ของเขาเนี่ยที่ปรับเขาจะตั้งเป็น medium นะหลายตัว อย่าลืมนะครับว่า NVIDIA เนี่ยเขาจะมีโปรแกรม NVIDIA Experience นะครับช่วยในการ ปรับแต่งให้กราฟิกการ์ดของทาง NVIDIA เนี่ย ใช้งานได้แบบเสถียรนะครับ อ้าว ก็เพื่อนๆลองสามารถไปตั้งค่ากันได้นะ มีของดีแล้วเราต้องใช้ เพราะว่าเขาจะเซตค่าของตัวเกมมาให้แบบ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ แบบ low ก็ง่ายเลยนะสบายเอาวางที่เพื่อนด้วยอันนึงนะครับเรารักเพื่อนครับ ครับผม คนอะไรทนกับระเบิดได้นะฮะ อ่ะนี่ภาพแบบ low นะ เลื่อนปลื้ดเลื่อนปลื้ด นี่แบบ low นะครับแต่ว่ามันดูลื่นลื่นกว่าก็จริงแต่ว่าดูค่า frame rate ก็จะสลับปนๆกันไปนะ เพราะฉากเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้ โหดอะไรมากมายนะครับ ก็ยิงแม่งตั้งแต่ตรงนี้แหละนะ ห้าวห้าวเราไปห้าวกันดีกว่า <laughs> ปืนมีไม่ใช้ ฝ่าดงกระสุน โอเคถือว่าเล่นได้แบบ low ครับแบบสบายๆเลยหรือว่าถ้าอยากภาพสวยนิดนึงโอเคหน่อยก็แบบ medium ก็ถือว่าไม่แย่นะ medium ถือว่าเล่นได้เลยนี่ อ่ะ เมื่อกี้แบบ low ค่า frame rate อยู่ที่ประมาณ50แบบ medium ก็อยู่ที่ประมาณ40ต้นๆนะครับ เนี่ยฮะแบบ medium ก็เล่นได้แล้วครับแต่ว่าจะขัดใจนิดๆหน่อยๆ เขาให้ใช้ปืน ตายแน่ <laughs> โอเคเราไปสรุปกันดีกว่า เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ ตัวการ test นะฮะของ GT 740 นะครับจากทาง GIGABYTE ตัวนี้ โดยเรามาสรุปกันนิดนึงดีกว่าว่าการใช้งานจะเป็นยังไงโดยการใช้งานนะครับกับเกมตัวแรกเลยกับ Watch Dogs นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ในระดับ low เลยนะเพราะว่าในส่วนของ Medium นะครับหรือว่า High เนี่ยเราจะรู้สึกว่าติดขัดนิดหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆลดในเรื่องของการลบรอยหยักนะครับก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะเล่นแบบ low เนี่ยถือว่าลื่นเลยแล้วก็ medium เนี่ยถือว่าเล่นได้แบบโอเคหนึ่งระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะตัว Watch Dogs เนี่ยเกมเนี่ยค่อนข้างจะ กินสเปคพอสมควรนะครับก็ การ์ดนี้เป็นการ์ดเล็กด้วยแหละ รหัส GT เนี่ยมันมี GT กับ GTX GTX ก็คือ Extreme ส่วน GT เนี่ยก็คือการใช้งานแบบทั่วๆไปเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ ในเรื่องของเกมออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าเล่นได้เกือบทุกเกมเลยนะฮะ เอาละต่อมาเราก็มาพูดถึงเกม Battlefield กัน ตัวเกม Battlefield เนี่ยถือว่าเล่นได้ ระดับ medium นะครับ medium เนี่ยถือว่าเล่นได้แล้ว แต่ว่ายังมีการหน่วงๆนิดๆนะฮะ ก็คือภาพขัดๆหน่อยอะเพราะว่าค่า frame rate เนี่ยจะเห็นว่าอยู่ราวๆ40 ต้นๆนะครับกับ 30 ปลายๆนะครับ ก็ถือว่า medium ก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบความไหลลื่นเลยก็อยู่ที่ระดับ low จะเห็นว่าค่า frame rate อยู่ที่ 50 ปลายๆนะครับ ก็ในส่วนของ GT เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ์ดที่แบบผู้ใช้งานเริ่มต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเกมที่เรา test ของเกมเนี่ยเป็นเกมที่สเปคค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ายังทำผลงานได้ดีนะฮะ ในเรื่องของ GT เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับเหมาะกับการใช้งานที่แบบ Entertainment มากกว่านะฮะหรือว่าเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ก็เอามาใช้งานแบบ Extreme นี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ เอาละนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ GIGABYTE GeForce GT 740 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ เพิ่งเปิดตัวนะครับ อาจจะมีการวางขายในเร็วๆนี้นะฮะ เพื่อนๆก็คอยติดตามชมกันได้นะครับ ในส่วนของคอลัมน์การรีวิวของเจ้า GeForce GT 740 ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ
Got money, and you know it. Take it out your pocket and show it, then throw it like this way, that way.